สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว WE M&P นะครับ มาดูกันนะครับ เจ้า WE M&P เป็นยังไงบ้างนะครับเปิดกล่องมาจะเจออะไรบ้าง จะเจอปืน magazine แล้วก็จะมีตัวประกับให้ อีก 5 อันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าแยกออกไปจะเป็น อย่างตัวเนี้ยสีดำก็จะมีสีดำ3อัน แล้วก็สีชมพู 3 อัน เอ๊ะไม่รู้ใส่มาทำไมสีชมพู ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะได้ประกับสีประหลาดๆหวานๆก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะเจ้าตัวปืน ท่อนบนเป็นโลหะนะฮะท่อนตัวนี้ท่อนบนเป็นโลหะ zinc alloy อย่างดีนะฮะแล้วก็ท่อนล่างเป็นพลาสติก ABS เกรดเหนียวตามสไตล์ของWE เขานะครับ มาดูกัน เจ้าตัวนี้ ในปืนจริงเนี่ยเขาเทียบกันเจ้าตัวนี้แล้วก็มี XDM แล้วก็ Glock นะครับ โดยพื้นฐานของมันเนี่ย ให้ดูพื้นๆเลยนะฮะจะค่อนข้างคล้าย Glock นะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะแต่ว่าหลายจุดหลายจุดมันก็เหมือน XDM เดี๋ยวผมจะให้ดูในต่อไปนะ เจ้าตัวนี้ท่อนบนเป็นโลหะ zinc alloy เกรดดีนะครับ มีการปั๊มลายตรงนี้ 9มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่า ตรงประกับเนี่ยไม่มีโลโก้ของSmith & Wesson M&P นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ คาดว่าคงไม่ได้ WE คงไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แกะกล่องมานะฮะจะวิ่งอยู่ 310 ถึง 320 ฟุตต่อวินาทีครับถามรู้สึกแปลกใจไหมสำหรับเจ้าตัวล็อตหลังเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกันก็ระหว่าง XDM Glock แล้วก็เจ้าตัวBeretta PX4 นะครับล็อตหลังๆมาเนี่ย เจ้าตัวนี้จะวิ่งอยู่กัน 280 290มีเจ้าตัวนี้กระโดดไป 300 นิดๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าแปลกใจไหมตอนแรกก็แปลกใจครับ แต่ว่าพอผม ลองถอดดูอุปกรณ์ข้างในเนี่ย เออเลย เอ้ย อ๋อ เพราะจุดนี้นี่เอง เดี๋ยวผมให้ดูต่อไปครับว่ามันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงแรงขึ้นนะครับ มา magazine นะครับ มาพูดถึง magazine ก่อน ในช่วงแรกที่แกะกล่องมาเนี่ยผมเอ้ย magazine มันใช้กับ PX4 ได้ แต่จริงๆแล้วบอกเลยนะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้ มันเหมือนเฉยแต่มันไม่ใช่ มันมีความหนาความบางต่างกันนิดนึง ฉะนั้นนะครับ ชุดนี้ต้องใช้ magazine ของมันอย่างเดียวนะครับนะต้องเข้าใจนิดนึง เจ้าตัวเนี้ย ถ้านั่นเนี่ยต้องเตรียมตัวหาพวก magazine สำรองไว้ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรื่อง seal ของเจ้าตัว WE อ่ะของเขาแน่อยู่แล้ว เดี๋ยวจะได้เห็นในการทดสอบแบบเต็มที่ของผมว่าเจ้าตัวเนี้ย seal มันดีขนาดไหนนะครับ มาดูต่อนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มีการแต้มศูนย์ศูนย์หน้าศูนย์หลังด้วยจุดนะครับ เป็นสี เรืองแสงนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับทำให้เล็งง่ายต่อการเล็ง แต่ว่าสำหรับโดยส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย ถ้าดูในคลิปจะสังเกตว่าผมจะยิงค่อนข้างจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับตัวนี้เพราะว่าด้วยความที่รู้สึกว่าสไลด์มันค่อนข้างจะเบาบางกว่านะครับผมยังไม่ค่อยชินกับเจ้าปืนตัวนี้นะฮะพอยกขึ้นมาปุ๊บรู้สึกว่า กระดกหน้าเลยขึ้นไปทุกทีเลยนะครับนั่นแหละเจ้าตัวนี้ถ้าถามเป็นว่า มันนอกจากคล้ายก๊อกแล้วมันจะคล้ายใครอีกนะฮะมันคล้ายกับเจ้าตัว CZ นะครับซึ่งว่าไปแล้วก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้โดยส่วนตัวแล้วชอบตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันนะครับมันสามารถปลดคันแขวนสไลด์ได้ทั้งซ้ายและขวานะสมมติแขวนไว้นะฮะซ้ายตรงนี้ปลดได้นะฮะ ขวาก็มีที่ปลดเหมือนกันเห็นไหมฮะตัวนี้ก็ปลดได้เห็นนะฮะ ก็จุดเด่นของมันคืออยู่ตรงนี้นะครับไกคนเห็นไกอย่างเงี้ย อาจจะแบบว่าเอ๊ะงงว่าไกมันดีมีจุดเด่นยังไงเจ้าตัวนี้กลายเป็นไกสองชั้นเหมือนกันเหมือนกล็อกนะครับแต่ว่ามันซ่อนอยู่ในชิ้นเดียวกันนะคือกล่าวคือว่าถ้าเราเหนียวข้างบนเนี่ยกดข้างบนเนี่ยมันจะมีตัวข้างล่างมันจะค้ำอยู่นะฮะจะค้ำอยู่ทำให้เราเหนียวไม่ได้ฉะนั้นเราต้องแตะตั้งแต่ปลายไกลงมาปุ๊บ เห็นอะไรไหมครับเอาใหม่ครับฟังดีๆครับ รู้สึกไหมครับ อยากจะให้สังเกตดูตอนที่ผมเหนี่ยวไกเนี่ยบอกเลยว่าไกมันค่อนข้างนิ่มมากนะฮะฉะนั้นอย่างที่เคยเตือนไว้ว่าถ้าไม่พร้อมนะอย่าเอานิ้วเข้าโก่งไกนะครับซึ่งมันอันตรายนะฮะบอกเลยเห็นนะฮะคือไกเขาค่อนข้างนิ่มนะฮะคือบางทีเราแตะแบบ ไม่รู้สึกตัวเลยฮะไปแล้วเนี่ยแหละฮะนี่คือจุดหนึ่งให้ระวังนิดนึงเรื่องไกนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมาดูกันต่อ อย่างที่บอก ตัวนี้มันมีจุดเด่นตรงไหนอีกนะฮะอย่างที่เดี๋ยวได้ดูคลิปอย่างละเอียดนะครับ จะมีชุดลั่นไกตัวนี้นะครับชุดลั่นไกเจ้าตัวนี้นะครับค่อนข้างเหมือนในXDM นะครับคือชุดชิ้นเดียว XDM เลยครับชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีระบบ hop มันก็คือกล็อกนะครับแต่ว่าท่อนอกใช้กล็อกไม่ได้นะครับเราต้องไปใช้ท่อนอกของมันเราก็ใช้ท่อในกับชุด hop เนี่ยไปของกล็อกได้ถ้า ในกรณีที่อะไหล่ไม่มีนะครับมาดูกันต่อนะครับอย่างที่บอกครับแกะกล่องมาวิ่งอยู่310ถึง320 ฟุตต่อวินาทีฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสวยแรงถีบค่อนข้างโอเคเพราะอะไรไปดูการทดสอบไปเลยครับ เป้าขนาดฝาปลากระป๋องค่อนข้างยาก ฝาขวดน้ำนี่ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบยิงเจ้าตัว WE M&P จากปืนที่แช่น้ำอยู่นะครับนี่อยู่ในน้ำนะครับ มาครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบไอ้เจ้าตัว WE M&P แบบใส่ silencer กันนะครับ โอเคว่าดูว่ามันจะติดปากลำกล้องไหมนะครับ โอเคครับไปดูกันเลยครับ โอเคไหมครับ ใส่เจ้า silencer แล้วไม่ติดลำกล้องเหมือนบางรุ่นนะครับ โอเคนะครับ ครับโอเคครับหลังจากเราละลายน้ำแข็งออกมาหมดแล้วนะครับมาดูครับว่ามันยังยิงได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเคไหมครับ ยังยิงได้สไลด์ค้างเหมือนเดิมนะครับก็สรุปว่าเจ้าตัวเนี้ย ถ้าเจอในที่จุดเยือกแข็งเนี่ยหลายคนถามผมว่าผม test เพราะอะไรนะครับการที่แช่น้ำแข็งเนี่ยบางคนบอกว่าผม test เพราะความสะใจจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับการที่ผม test ที่จุดเยือกแข็งผมจะให้ดูอะไรนี่นะครับ magazine ส่วนหนึ่งเกิดอะไรขึ้นขณะที่มันแข็งนะฮะไอ้เจ้าตัวแก๊สที่อยู่ในเนี้ยนะครับ มันจะแปรเปลี่ยนตัวเองเป็นของเหลวนะฮะแล้วเมื่อมันคืนสภาวะเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะกลับกลายเป็นแก๊สเหมือนเดิมที่อุณหภูมิปกติฉะนั้น มาทดสอบถึงซีลของเจ้าตัว magazine ว่าซีล magazine ใช้ได้ไหมเห็นไหมครับผมหยิบออกมายิงต่อได้เหมือนเดิมนะฮะคือเจ้าซีลเนี่ยไม่รั่วแก๊สสามารถเก็บได้นั่นคือพูดถึงความแข็งแรงของเจ้าตัวชุด O-ring ของ WE ตัวนี้1นะครับ2นะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนี่นะครับ ชุดลูกสูบนะครับขณะที่น้ำเข้าไปในลูกสูบเกิดอะไรขึ้นครับ ก็มีน้ำในลูกสูบถูกต้องไหมครับใช่พอมีน้ำในลูกสูบปุ๊บขณะที่อุณหภูมิมันแข็งตัวเนี่ยน้ำเมื่อมันแข็งมันเกิดอะไรขึ้นครับมันขยายตัวผมพิสูจน์ได้เห็นว่าลูกสูบเขาทนจริงๆขณะที่น้ำขยายตัวเนี่ยลูกสูบเขายังรับแรงดันของน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งที่ขยายตัวในลูกสูบได้นั่นหมายถึงว่าลูกสูบเขาทนทาน อย่างที่บอกครับที่ผมทดสอบให้ดูผมไม่ได้ทดสอบเพราะความสะใจนะฮะผมทดสอบในความที่เป็นไปได้ในทฤษฎีของความเป็นไปได้ว่าอันนี้เกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับโอเคสำหรับคลิปอันนี้ เดี๋ยวดูต่อการทดสอบต่อไปครับโอเคครับ มาครับมาดูกันครับ จากที่อ่านในคู่มือของเจ้าตัว WE M&P นะครับ บอกเลยตรงๆเลยว่าเขาไม่ได้ใส่วิธีการเปลี่ยนไอตัวพันท้ายตัวนี้ให้มันหนาขึ้นนะฮะ ก็เลยลองนั่งงมๆดูก็เลยเจอว่าอ๋อมันเปลี่ยนอย่างนี้นี่เองนะฮะคือจริงๆแล้วเขาอาจจะ WE อาจจะพลาดหรือว่าเห็นว่ามันไม่สำคัญนะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วผมมองว่าบางคนอาจจะไม่เคยเล่นมาก่อนหรือบางคนอาจจะเป็นมือใหม่เนี่ยจะสงสัยว่าจะเปลี่ยนพันท้ายยังไงนะครับ มาดูครับว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับก่อนอื่นนะเราต้องปลด magazine ออกก่อนนะครับปลดออกมานะฮะปลด magazine ออกมาปุ๊บหลังจากนั้นยังไงครับดึงมันยังไงดึงไม่ออกครับก็ถ้าอ่านในคู่มือจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างนิดนึงฮะวิธีปลดนะครับก็คือต้องบิดเจ้านี้ทวนเข็มนาฬิกา90องศานะฮะบิดเจ้าตัวพันท้ายไอ้ตรงใต้ตูดเนี่ยนะ90องศานะฮะดึงมาปุ๊บ เห็นไหมฮะเจ้าตัวนี้นี่นอกจากจะเป็นตัวล็อกไอ้ตัวพันท้ายตัวนี้แล้วนะเจ้าตัวนี้ยังเป็นตัวสำหรับใช้สำหรับตอกหมุดของตัวปืนด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะหลังจากนั้นออกมานะแล้วก็ยกเจ้าตัวนี้ นะครับยกขึ้นนะฮะ อย่างนี้ นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่สุดนะฮะในบรรดาไอตัวประกับมันจะมี3ชนิดก็คือมันจะมีบอกครับเล็กกลางและก็ใหญ่นะครับเจ้าสามตัวนี้นะฮะสมมติเราจะเปลี่ยนเป็นไอเจ้าตัวเล็กสุดนะครับแล้วก็หยิบตัวเล็กมา small เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นนะเอา ติ่งด้านบนเนี่ยเสียบเข้าไปนะฮะเสียบแล้วก็พับเข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ มองดูครับ ใส่เข้าท่าเดิมนะใส่ท่อนี้นะฮะต้องเอียงอย่างนี้นะใส่เข้าไป ปึ๊บนะครับแล้วก็บิดกลับโอเคไหม นะเราก็จะได้ขึ้นแล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่า วิธีถอดประกอบมันง่ายมากไหนๆก็จะสอนตัวนี้แล้วเราก็จะสอนวิธีถอดต่อด้วยเลยแล้วกันนะฮะมาถอดเจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะถอดเป็นชิ้นๆให้ดูว่าเจ้าตัวนี้เราใช้แค่ไขควงตัวเดียวนะฮะไขควงตัวเดียวกับเจ้าหมุดตัวนี้เราสามารถถอดปืนได้ทั้งกระบอกนะครับมาดูกันเนี่ยเริ่มต้นเราถอดแมกกาซีนออกก่อนนะครับแล้วก็หมุนเจ้าตัวนี้นะ90 องศานะฮะแล้วดึงลงมา ปื๊ดเห็นนะออกมาปึ๊บ นะครับไอตัวจริงๆตัวนี้ไม่ต้องดึงออกก็ได้ไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วก็ดึงออกให้หมดเลยโอเคฮะดึงออกมาแล้วนะครับอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับ ขึ้นสไลด์นะครับให้เจ้าตัวติ่งปุดตัวเนี้ยอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันชัดหรือเปล่าขอผมดูกล้องแป๊บหนึ่งโอเคน่าจะเห็นกันชัดนะครับตรงนี้นะครับแล้วเราก็บิดลงมานะฮะเจ้าตัวนี้จะคล้ายๆกับใน 6226 นะครับ บิดแล้วก็เลื่อนตัวนี้ออกข้างหน้านะฮะปึ๊บนะครับก็จะเห็นอย่างนี้นะฮะ โอเคไหมเริ่มคุ้นไหมคุ้นไหมครับไอตัวนี้เนี่ย ระบบลั่นไกเนี่ยนะฮะคล้ายๆกล็อกเห็นไหมฮะเจ้าตัวนี้นะฮะดังนั้นผมขอเตือนทุกคนว่าเวลายิงไปแล้วเนี่ยปุ๊บอย่ากำไกแน่นมากพอปุ๊บโป้งแล้วกำไว้ได้แต่ไม่ใช่กำแบบกำแบบออกแรงกำเยอะอย่างนั้นนะฮะกำจนเจ้าเหล็กตัวนี้งอเดี๋ยวจะมีปัญหากันในอนาคตเหมือนพวกกล็อกนะครับมา จะดูท่อนล่างกับท่อนบนก่อนครับมาดูท่อนบนดีกว่านะอาจจะเข้าใจง่ายเจ้าชุด hop อยู่ตรงนี้นะฮะชุด hop อยู่นี่เวลาปรับก็เลื่อนไปข้างหลังนะฮะทวนเข็มนาฬิกาฟึบฟึบอย่างนี้เข้าไปนะมันก็จะเหินเหินเหินขึ้นนะครับวิธีถอดนะฮะก็เลื่อนเจ้าตัวสปริงไกด์มาทางนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ดึงออกมาเห็นไหม ปึ๊บเนี่ย BB gun นะครับอัดแก๊สเนี่ยถ้าให้สนุกต้องถอดครับถึงจะสนุกนะครับจากนั้นนะครับเลื่อนเจ้าลำกล้องมาข้างหน้านิดนึงนะฮะแล้วกดลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับบางคนดูในหนังสือผมอาจจะไม่เข้าใจนะฮะก็ให้ดูกันชัดๆว่าทำอย่างนี้นะเลื่อนลงมาอย่างนี้นะ ออกมาแล้วนะครับถอดลำกล้องไงบ้างนะฮะเลื่อนมาข้างหลังเห็นไหมฮะ หลายคนถามว่าเจ้าตัวนี้คุ้นกับมันไหมครับ เจ้าตัวนี้ครับชุด hop ของ Glock นะครับเราสามารถใช้ชุด hop ของ Glock ไปอะไรได้แต่ชุด hop ของ Glock เนี่ยบางตัวไม่มีรูตัวนี้นะก็ หักตัวนี้ออกก็ใช้ได้แล้วครับแต่ว่ามันจะทำให้ไม่แข็งแรงเท่านั้นเองนะฮะก็เผื่ออนาคตอะไรถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆอ่ะถ้าหาไม่ได้จริงๆนะครับไปใช้อะไหล่ของ Glock ได้นะฮะมาดูกันต่อนะครับ โอเคหลังจากนั้นยังไงต่อนะฮะใช้ไขควงนะขันนะครับเจ้าตัวนี้มีจุดหนึ่งที่หลายคนโดนหลอก ไอ้เจ้าตัวหกเหลี่ยมตรงเนี้ยนะครับหกเหลี่ยมตรงเนี้ยปรับไม่ได้นะครับอย่าเผลอเอาหกเหลี่ยมไปขันนะครับมันปรับไม่ได้นะฮะมันทำหลอกไว้นะฮะ วิธีถอดคือไขควงปากแฉกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขันเจ้าตัวนี้ ฮึบนะฮะ ดีตรงที่ว่าใช้แค่นี้เราถอดได้เกือบทั้งตัวเลยนะฮะนั่นแหละผมจะสอนถอดในจุดที่สอนได้เท่านั้นนะครับเพราะว่าลึกๆชุดลั่นไกชุดอะไรพวกนั้นมันไม่ยากอยู่แล้วนะฮะเพราะจริงๆแล้วถ้าสอนไปมากเนี่ยก็มีคนด่ามาอีกว่าสอนทำไมนะฮะ <laughs> ดีเหมือนกันนะครับโอเคพอถอดสู่หน้าสู่หลังออกได้แล้วคือเรายกชุดลูกสูบออกมาครับอย่างนี้นะฮะจะมีสปริงอยู่1ตัวนะฮะก็ครอบออกมานะครับปึ๊บออกมาแล้วนะสปริงลูกสูบ คราวนี้ มาดูกันที่ลูกสูบครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะลูกสูบ มันเหมือนอะไรครับบางคนบอกเหมือนกล็อกบ้างใช่ครับเหมือนกล็อกครับแต่ว่าใหญ่กว่านะครับบางคนอย่างผมมองทีแรกผมมองว่าเหมือน1911นะครับเหมือน19ใช่เหมือน1911แต่กระบอกสูบใหญ่กว่า รู้ไหมครับว่าใหญ่กว่ามันมีอะไร มันทำให้แรงขึ้นครับมันสามารถดัน แก๊สที่วิ่งเข้าไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ถูกบีบให้เล็กเหมือนเราเป็นคนปากใหญ่แล้วเราห่อปากให้เล็กลงเนี่ยเวลา ลมที่ผ่านตรงปากกระบอกอะนะฮะมันก็จะรีดให้เล็กลงแล้วก็แรงขึ้นได้ถูกไหมครับเหมือนเราทำปากจูแล้วพ่นลมไป <laughs> กับเราทำปาก <laughs> อย่างเงี้ยครับอาจจะมีกลิ่นปากบ้างนะครับแต่มันเรื่องปกตินะครับมาดูกันต่อพอถอดให้ดูปุ๊บผมอยากให้ดูเจ้าชุดนี้ครับ ชุดยางชุดเนี้ยคล้ายๆกับชุดในเบเลต้านะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าหนากว่าเยอะมากนะเป็นยางทั้งก้อนเลยนะฮะหนากว่าเยอะมากถอดให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ หนากว่าเยอะนะครับหนากว่าเยอะมากนะครับก็มองว่าด้วยความแข็งแรงโดยส่วนตัวบอกว่าใช้ได้แต่ว่าเรื่องอะไหล่คงต้องรอกันนิดนึงเพราะอะไหล่มันยังไม่มานะฮะแต่ไม่ต้องห่วงอ่ะเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราสั่งออเดอร์ให้เขาหิ้วมาคงไม่น่าเท่าไหร่นะฮะพวกอะไหล่พวกนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคท่อนบนเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูท่อนล่างกันนะฮะท่อนล่าง แรกเริ่มครับ ใช้ตัวนี้ขันนี้นะครับขัน ผมไม่แน่ใจว่าเห็นภาพชัดหรือเปล่านะครับถ้าใครเห็นไม่ชัดนี่เดี๋ยวไปซ้ำกันในหนังสือจริงกัน22นะครับเล่ม22ไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่านะครับแซวเล่นนะครับ ขันเจ้าตัวนี้นะครับออกน็อตตรงนี้ออกนะครับปึ๊บ จากนั้นใช้เจ้าตัวนี้ฮะเจ้าตัวนี้อย่างที่รู้ครับมันเป็นตัวต่อหมุดนะฮะกดมาด้านนี้นะกดปึ๊บเห็นนะฮะหมุดออกมาแล้วในปืนจริงต้องใช้ค้อนตอกนะครับในบีบีกันนี้มันจะค่อนข้างเบากว่า <laughs> ดังนั้นนะดึงออกมานะครับปึ๊บนะฮะดึงออกมาเจ้าตัวนี้ ปึ๊บ ยกเจ้าชุดนี้ขึ้นมานะฮะชุดร่างกายตัวนี้นะระวังกับสปริงตัวนี้จะหลุดนะครับ ปึ๊บ นะฮะ คุ้นไหมครับ สำหรับคนที่เคยอ่านหนังสือที่ผมเขียนอยู่เจ้าตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวเดียวกับแบบเดียวกับที่อยู่ในเจ้าตัวXDM นะครับ แต่ชุดร่างกายนี่สิ ชุดร่างกายเนี่ย XDM ชัดๆเลยครับจำได้ไหม ชุดร่างกายที่อยู่ใน XDM เลยนะฮะแม้กระทั่งตัวเข็มตีวาล์วถ้าเกิดแกะออกดูชัดๆเนี่ยจะเห็นว่านี่แหละครับใช่เลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาพในคลิปจะชัดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ทนดูกันหน่อยนะครับ คงไม่มีใครเข้ามาถอดให้คุณดูขนาดนี้ ถ้า ดูไม่ชัดนะครับ รออ่านในจีนกัน 22 นะครับ เพราะว่าจีนกัน 22 เราจะถ่ายภาพถอดทุกกระเบียดนิ้วเหมือนอย่างนี้เลยนะฮะปึ๊บออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวนะฮะเกี่ยวชุดลั่นไกตัวนี้นะฮะให้นกสับไป ช่วยให้เมอร์สับ แล้วจุดนี้ชุดนกตอกวาล์ว ถ้าใครเคยแกะเจ้าตัว XDM จะรู้เลยครับ ตัวนี้นะฮะอยู่ใน XDM เลยนะฮะทั้งชุด นะครับมาประกอบกลับเข้าไป ครับ ครับ มีคนบอกว่า ผมสอนถอด แล้วก็ไม่สอนประกอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะบังเอิญมีเวลาอยู่ในชุดของไอ้เจ้ากล้องเนี้ยอยู่อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบประกอบกลับให้ดูว่ามันประกอบไม่ยากครับนะครับ มาดูก่อน ที่อยากจะเตือนครับ ตอนที่ถอดชุดลั่นไกนี่ออกมานะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ระวังชิ้นนี้หลุดนะฮะเจ้าชิ้นนี้ นะฮะ เจ้าชิ้นนี้ชอบหลุดออกมากันนะฮะเวลาใส่ก็ กดเจ้าตัวนี้ลงไปนะผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่ากดลงไปนะฮะ ปึ๊บเข้าไปนะครับ เจ้าตัวนี้ผ่านการทดสอบแช่แข็งมาแล้วนะครับ <laughs> อย่างที่เห็นเนี่ยครับโอเคไหมว่ามันใช้งานได้จริงๆนะฮะโอเค มาต่อนะ หลังจากนั้นจับเจ้าตัวนี้นะ จับลงเท่าท่านี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆใส่ตอนใส่เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะมันจะติด ขัดอยู่นิดนึง เราต้องค่อยๆค่อยๆใส่เข้าไปครับนั่นแหละฮะ ไปนิดนึงนะครับ โอเค เห็นนะฮะลงแล้วจากนั้นนะครับ ตอกหมุดลงไป เอาด้านที่มี ซิกซี่อย่างเงี้ยนะฮะอยู่ด้านนี้นะฮะใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ ใช้ไขควงกดนิดนึงปึ๊บ โอเคเข้าไปละ โหขมจังนะครับโอเค หลังจากนั้นก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเวลาในกล้องอันนี้จะทันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมพยายามทำให้ดีที่สุด do my best นะครับโอเค หลังจากนั้นประกอบเจ้าชุดนี้ขึ้นมานะฮะ เจ้าชุดนี้ นะครับฟึบเข้าไปนะฮะใส่สปริงครับใส่สปริงเจ้าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ไม่ยากนะครับบอกเลยไม่ยากนะฮะปึ๊บใส่เข้าไป ขออย่างเดียวครับคุณอ่านไดอะแกรมเป็นนะคุณถอดได้ทุกตัวครับนะฮะ จับตัวนี้วางข้างบนปึ๊บนะคลิกละ ขันน็อตตัวนี้เข้าไปครับ เห็นไหมฮะไม่ยากเลยนะครับบีบีกันง่ายนิดเดียวฮะนอกนั้นที่เหลือยากหมด จริงๆแล้วถ้าคุณคิดว่ามันง่ายนะคุณทำความรู้จักกับมันเยอะๆเนี่ยอะไรคุณก็ทำได้ในบีบีกันนะครับ ต่อมา <coughs> ใส่เจ้าตัวนี้นะฮะใส่เจ้าตัว outer barrel นะฮะ ไม่ชอบตรงนี้ครับ The Voitech I don't like this. If you see my clip, please make me is a black color. Okay, thank you. โอเคนะครับมาดูกันต่อนะครับปึ๊บใส่กลับเข้าไปนะฮะปึ๊บเห็นไหมฮะง่ายจังเลย นะครับบอกเลยว่า ตัวเนี้ย โดยส่วนตัวนี้ผมถึงขั้นต้องเก็บสะสม <laughs> มาดูกันต่อนะฮะใส่กลับเข้าไปนะฮะเลื่อนสไลด์เข้าไป ปึ๊บนะครับปึ๊บดันกลับปึ๊บนะฮะ ประกบพันท้ายเอาพันท้ายใหญ่ดีกว่าผมชอบตัวนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปฟืบนะฮะ โอเคไหมทันเวลาพอดีนะครับ โอเคไหม โอเคครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ โอเคครับเป็นไงบ้างกับการทดสอบนะครับอย่างที่บอกครับว่า เจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดานะโดยส่วนตัวนี้ผมอาจ บางตัวผมจะไม่เก็บเข้าสต็อกแต่ตัวเนี้ยผมเก็บสะสมไว้เลยบอกเลยครับอันนี้ของผมนะครับ WET 01801นะครับตัวนี้ของผมนะ serial ตัวนี้ของผมนะครับไม่ต้องกลัวผมจะเอาปืนที่เอาทดสอบแล้วไปขายคนอื่นนะฮะไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับในการทดสอบก็อย่างที่บอกครับว่า ต้องดูว่า อยากจะบอกหลายๆคนว่าในการทดสอบผมทุกครั้งเนี่ยผมไม่ได้ทดสอบเพราะความสะใจนะฮะผมทดสอบเพราะความเป็นไปได้นะครับ ทดสอบทั้งหลายเนี่ยเพื่อวงการนะอยากให้วงการดีขึ้นนะครับถ้าว่าถึงเจ้าตัวนี้นะครับ ความแรงอย่างที่เห็นความแม่นยำเกือบดีนะแต่อาจจะไม่ดีมากความสวยงามต้องบอกก่อนว่าตอนจับนะครับจับเขาดีไซน์ตรงเนี้ยค่อนข้างอ้วนนะพอเราจับปุ๊บมันจะกระชับมือพอดีนะครับ กระชับมือพอดีมันจะได้มันไม่เหมือนกล็อกที่ค่อนข้างจะตรงนะฮะพอจับปุ๊บรู้สึกมันลื่นแต่ตัวเนี้ยปุ๊บ มันจะไม่ค่อยลื่นเพราะมันจะมีเจ้าตัวนี้ยางตัวนี้รองอยู่นะครับไม่ลื่นนะครับก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับไม่มี safe นะครับ safe คืออยู่ที่ ลิ้นของไกอย่างเดียวเลยนะฮะลิ้นของไกคือถ้าไม่พร้อมนิ้วอย่าเข้าโก่งไกนะพาดไว้อย่างนี้นะฮะเตือนไว้ก่อนนะฮะประมาณนั้นสุดท้ายนี้คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ฮะขอบคุณทาง เกมการจริงการที่ให้โอกาสผมในการทดสอบอะปืนดีๆจากบอยปืนจีนและติ๊กลูกดกนะครับโอเคใช้ได้ไหมอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับแก๊สและลูกกระสุนทดสอบจากที่รักของผมครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณเอสครับเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่นเวลาอากาศร้อนๆดื่มสักหน่อย รู้สึกดีเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เชียร์ครับสวัสดีครับ